ก็คอมเมนต์เด้คือเขาว่าล่ะโอ้ยบ่มาดอกเมืองไทยเฮ็ดงานอยู่กับเวียดกับจีนได้มื้อละแสนเพิ่นว่า
ได้หลายกว่า
มื้อละแสนมันน้อยๆเด้มื้อละแสนน่ะสำหรับมื้อละ
ได้วันละ
น้อยบ่
แสนน้อยเดือนละสามล้านมื้อละแสนเอาหยังกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งสี่สิบห้าสิบ
น้อย
ก็นั่นแหละน้องว่า
สมมุติว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่ลาวนะวันละแสนนะเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวสามชามนี่ถือว่าเจ้าขาดทุนไปละห้าหมื่น ห้าหมื่นกีบนะ
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวสามมื้อก็บ่ได้เว้าง่ายๆซื้อทุเรียนกินได้บ่เงินแสนหนึ่ง
ทุทุเรียนบ่อยากมีในโลละแสน
โลว่าเงินแสนหนึ่งนี่สิซื้อให้มันได้หน่วยแสนมันสิมีบ่อ้าย
ถามว่ามีบ่มีหน่วยน้อยแต่ว่าเจ้าสิกล้าซื้อกินบ่หน่วยละแสน
กับเงินค่าแรงมื้อหนึ่งอะ
ค่าแรงมื้อหนึ่งมันกินบ่ได้ปลาแดกแป้งนัวได้ค่าน้ำมันรถเด้
นั่นล่ะแล้วก็มื้อนั้นเว้ากับบ่าววินว่าเนื้อโลหนึ่งยังบ่ได้
บ่ได้
แม่นความจริงว่าเนื้อบ้านเราโลเท่าใดเดี๋ยวนี้
คือคือว่า
แสนกว่าเด้
อืมแสนกว่า
โล
ก็คือ
คือว่ามื้อละแสนนี่มีบ่คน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 ได้ก็ก็มีอยู่มื้อละแสนเดือนหนึ่งสามล้านนี่ก็ถือว่าถือว่าเงินเดือนดีนะสามล้านนี่นะอยู่ประเทศลาวนะส่วนหลายก็มีแต่ไปสองล้านห้าสองล้าน
โดย
ล้านปลาย
อืมล้านปลาย
ในความเป็นในความเป็นจริงล้านเจ็ดล้านแปดน่ะ
แม่น
สองล้าน
มันบ่พอกินน่ะ
บ่พอเดะยังบ่พอ
แต่เป็นหยังเขาคือบ่มาเขาย้าน
โอ
บ่มีญาติพี่น้องแล้วก็หางานบ่ได้เออ
้ โอ้ โดยโดย
ถ้าคนเคยมาประเทศไทยแล้วกลับเมื่อบ้านเราบ่ต้นนี่เชื่อเลยว่าเขาต้องกลับมาประเทศไทยอีกคือเก่า
โดย
อืม
เพราะว่าหาเงินก็ได้หลายเนาะ
คือนี่นะคืออ้ายนี่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะเงินเดือนก็หกเจ็ดล้านถ้าเทียบกับเงินบ้านเรานะคือ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องสำบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวเตพลก็อยู่กับไอ้ต้นพี่น้องมื้อนี้มาหาเพิ่นฮอดห้องพี่น้องสำบายดีอ้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวเตยพลสวัสดีน้องสบายดี
โดยโดยโดยอ้ายโดยก็คือน้องเห็นอ้ายเมื่อบ้านน่ะเห็นอ้ายซื้อที่บ่
อืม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 
จักแสนบาทอ้ายซื้อที่
บ่แพงได้ที่บ้านแม่เฒ่าบ่ต้นที่บ้านแม่ยายบ่ต้นสี่หมื่นเก้า
จักหมื่นซั้น สี่หมื่นเก้าพี่น้อง
ผ่อนจ่ายสามงวด
โอ้ผ่อนก็ได้อีก
ผ่อนจ่ายสามงวด
โอ้คือคือสิง่ายแท้เนาะ
คือผ่อนง่ายเนาะ
ติดโรงเรียนเด้
โอ้
ติดติดโรงเรียนแต่เป็นบ้านนอกแต่ว่าว่าต้นคิดว่าในอนาคตข้างหน้าน่ะโรงเรียนนี่
อื
สิเจริญไปหน้าบ้านนี่สิเจริญไปหน้า
ม ก็คือมื้อนี้นี่บ่าวเตพลมานี่นะมันมีคอมเมนต์ได้ว่า
อืม
อ่าบ่บ่มาเฮ็ดเวียกเมืองไทยเพิ่นว่าอยู่เมืองลาวนี่ก็หาเงินได้หลายกว่าเพิ่น
มันมันก็มันก็แล้วแต่ความสามารถของของแต่ละคนนะแต่ว่าส่วนหลายนี่นะคือบ่ต้นเลยได้บอกเลยว่าลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะประเทศไทยนะ
อืม โอ
หลายๆคนนะ
้
เออลืมตาอ้าปากได้พ่อแม่มีอยู่มีกินมีบ้านหลังใหญ่ๆไปสังเกตบ่โลดหมู่บ้านใดแบบว่าคนมาไทยหลายแหละหลังคาบ้านสิใหญ่
โดยโดย แล้วก็ได้เรือนเรือนก่อเรือนปูนแน่เนาะ
เรือนสิใหญ่ แม่นบ่ว่าแต่เรือนก่อเรือนปูนนะถนนคอนกรีตอยู่ในหมู่บ้านก็ยังได้เงินจากประเทศไทยไปสร้างนะอืม
อื มแม่นแม่นอ้ายเว้าถูกเดะ
อืม
ก็คือแบบว่ามันมีคอมเมนต์มื้อนี้น้องก็เลยอยากมาถามไอ้ต้นไอ้ต้นอยู่มาจักปีนะ
ไอ้นี่ก็อยู่มายี่สิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
เกือบซาวปี
แม่น
ไล่ที่ว่าหาเงินมาที่ไปปลูกไปสร้างบ้านเรานี่ที่เก็บกำแบบว่าเป็นทรัพย์สมบัติของอ้ายน่ะอ้ายอ้ายอ้ายได้หยังแหน่น้องอยากรู้จัก
คือคือว่า คือว่าแต่ก่อนก็คือคือสร้างกับคนเก่าเนาะสร้างกับคนเก่าอันนี้คือคือบ่ไล่นะสร้างคนเก่าเอาเอาอยู่กับปัจจุบันนี่กับแฟนปัจจุบันนี่เนาะคือว่าอยู่สามปีกว่าเนาะ
โอ้ โอ้โอ้ โดย สามปีกว่า
แม่นคือว่าคือซื้อที่ก็สองเขาสิฮ้องจั่งใดล่ะ
สองตอนบ่
สองตอน
สองตอน
สองตอนแล้วก็สร้างบ้านเนาะ
โดย สร้างบ้านอีก
สร้างบ้าน แล้วก็ หาเงินแต่งงาน
แต่งงาน
แล้วก็มีเงินเก็บ
มีเงินเก็บ
แล้วก็มีมีมีทองแหน่เนาะ
มีทองแน่
คือสามปีนี่นะ
เว้าเว้าง่ายๆรวมๆนี่ก็หลายแสนบาทบ่ระบุก็ได้เนาะ
แม่น
หลายแสนบาท
คือว่าอยู่กับอ่า
เนาะ
น้องมนต์ก็สามปีเนาะ
อืมแล้วก็ก็
ก็คือว่าได้ที่สองตอนได้ได้บ้านก็สิแล้วแล้วแหละบ้านก็ได้เกือบ
โอ้จักห้องล่ะ
ๆก็หก หกคูณสิบเอ็ด
หกคูณสิบเอ็ด
อืมหก
ห้องน้ำในโตบ่
ก็ตอนนี้ห้องน้ำยังบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ดได้ห้องน้ำคือว่าตัวเรือนนะ
โอ้ ก็คือเบิดเบิดไปจักแสนบาทล่ะเนาะ เฉพาะเรือน
ประมาณสองแสนกว่าได้นะ
สองแสนกว่าเลยได้
แม่น
ป๊า
ดินนี่ก็สองสองตอนก็ประมาณแสนกว่าดิน
ดโธ่ ป๊า
ยังบ่แล้วเนาะ สามแสนแหละ
แม่น แม่น
บางคนก็คอมเมนต์ได้คือเขาว่าล่ะโอ้ยบ่มาดอกเมืองไทยเฮ็ดงานอยู่กับเวียดกับจีนได้มื้อละแสนเพิ่นว่า
ได้หลายกว่า
มื้อละแสนมันน้อยๆนะมื้อละแสนน่ะสำหรับมื้อละ
ได้วันละกีบ
น้อยบ่
แสนน้อยเดือนละสามล้านมื้อละแสนเอาหยังกิน
น้อย
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งสี่สิบห้าสิบ
ก็นั่นแหละน้องว่า
สมมุติว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่ลาวนะวันละแสนนะเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวสามชามนี่ถือว่าเจ้าขาดทุนไปละห้าหมื่นห้าหมื่นกีบนะ
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวสามมื้อก็บ่ได้เว้าง่ายๆซื้อทุเรียนกินได้บ่เงินแสนหนึ่ง
ทุทุเรียนบ่อยากมีเลยโลละแสน
โลว่าเงินแสนหนึ่งนี่สิซื้อให้มันได้หน่วยแสนมันสิมีบ่อ้าย
ถามว่ามีบ่มีหน่วยน้อยแต่ว่าเจ้าสิกล้าซื้อกินบ่หน่วยละแสน
กับเงินค่าแรงมื้อหนึ่งอะ
ค่าแรงมื้อหนึ่งมันกินบ่ได้บ่ได้แป้งนัวได้ค่าน้ำมันรถเด้
นั่นล่ะแล้วก็ มื้อนั้นเว้ากับบ่าววินว่าเนื้อโลหนึ่งยังบ่ได้
บ่ได้
คือคือว่า
แม่นความจริงไว้เนื้อบ้านเราโลเท่าใดเดี๋ยวนี้
แสนกว่าเด้
อืมแสนกว่า
โล
ก็
คือว่ามื้อละแสนนี่ มีบ่คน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 ได้ก็ก็มีอยู่มื้อละแสนเดือนหนึ่งสามล้านนี่ก็ถือว่าถือว่าเงินเดือนดีนะสามล้านนี่นะอยู่ประเทศลาวนะส่วนหลายก็มีแต่ไปสองล้านห้าสองล้าน
โดย
ล้านปลาย
อืมล้านปลาย
ในความเป็นในความเป็นจริงล้านเจ็ดล้านแปดนั่น
แม่น
สองล้าน
มันบ่พอกินน่ะ
บ่พอเดะในมุมมองเรา
แต่เป็นหยังเขาคือบ่มา เขาย้าน
โอ
บ่มีญาติพี่น้อง
้
แล้วก็หางานบ่ได้เออ
โอ้ โดยโดย
ถ้าคนเคยมาประเทศไทยแล้วกลับเมื่อบ้านเราบ่ต้นนี่เชื่อเลยว่าเขาต้องกลับมาประเทศไทยอีกคือเก่า
โดย
อืม
เพราะว่าหาเงินก็ได้หลายเนาะ
คือนี่นะคืออ้ายนี่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ เงินเดือนก็หกเจ็ดล้านถ้าเปรียบเป็นเงินบ้านเรานะคือทำงานห้าหกชั่วโมงอะ
โอ้ เอาสมมุติเงินเดือนหกเจ็ดล้านแล้วก็
อืม
วุฒิการศึกษาอิหยังก็บ่ได้เรียนสูงเนาะเราก็ถือว่าเราได้หลายเนาะอ้ายเนาะ
บ่ได้บ่ เราได้หลายนะก็ภูมิใจนะถามว่า
โอ้
คือเขาบอกว่าอนาคตอยู่ไสอะ นี่แหละคืออนาคต
อนาคตก็ต้อง
ถ้าว่าเจ้าเฮ็ดงานทุกเดือนเจ้าเก็บเงินไว้ บัดเฒ่าบัดแก่เจ้ามีเงินใช้นั่นแหละคืออนาคต
โดยโดยโดย
อืม
ก็คือแบบว่า มีเงินเก็บมีการวางแผนชีวิต
แม่นคือว่าบ่จำเป็นต้องเป็นนั่นเป็นครูหรือว่าเป็นทหารนะ
สิ้น โอ
คือเป็นครูเป็นท้หารก็สมมุติว่าบ่แม่นว่าดูถูกนะ คือว่าเงินเดือนออกมาเจ้ากินหมด อ่าสิ้นเดือนสิ้นเงินสิ้นเดือนสิ้นเงินอนาคตอยู่ไสขอถามแหน่
โดย โดย
อืม
แล้วในมุมมองของอ้ายอะเว้าเรื่องครูเรื่องทหารในอะครูบ้านเราทหารบ้านเรานี่มั่นคงบ่อ้ายว่า สำหรับแบบขั้นต่ำซะไปชั้นผู้น้อยนี่นะ
ถามว่ามั่นคงบ่ คือคือเห็นแบบว่าเพื่อนของบ่าวต้นสัมภาษณ์คนหนึ่งนะคือบ่าวแจ๊บสัมภาษณ์นะ
โดย
คือว่าเป็นหมอทหารยังออกมาเลย
โอ้ ออกมาเลย
อืม หลายๆคนบางคนก็มาเข็นผักอยู่ตลาดไทยทหาร
ที่ว่า โอ้แบบว่า
มีนะ
สวัสดีค่ะ
หลายนะอันทหารที่มาทำงานในประเทศไทยนี่หลายนะ
โอ
คือปี้ที่แล้วนี่คือทหารนี่ออกมาหลาย
โอ้โอ้โอ้
อืมคือออกมาหลาย
เอาง่ายๆก็แบบว่าอ้ายแบบว่าเห็นแบบว่ามันสะท้อนสังคมคือว่าความโชคดีของเราเนี่ยเราได้มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนี้ก็ถือว่าเรานี่ได้เงินหลายเลยนะ
ก็โชโชคดีของเฮาหั้นแหละโชคดีของเฮาแหละบ่ได้ถามว่าบ่ต้น
เนาะ
ถามว่าให้ไปเข้าทหารตอนนี้ไปเข้าซื่อๆนี่ ไปบ่
โอ
อืม้
ก็คือแบบว่า ประเทศไทยดีที่สุดเนาะมุมมองของอ้ายคิดว่าค่าแรงนะสำหรับรายดงรายได้ที่จะเลี้ยงชีพตัวเองจั่งซี้หั้นนะ
คือว่าประเทศไทยนี่ก็ถือว่าดีสุดแล้วแหละ
เนาะ
บ่เห็นได้คนที่ไป ทำงานอยู่ประเทศจีนประเทศเวียดบ่มี อันนี้คือเกาหลีนี่คือว่าเฮายังเฮายังบ่เว้าเนาะแต่ค่าค่าแรงอยู่เกาหลีมันก็ หลายกว่าอยู่ไทยอยู่แล้วแต่ว่าเฮาส่วนหลายแหละคนที่มาได้เงินได้ทองก็เพราะประเทศไทยเฮาต้องเว้าถึงประเทศไทย
แม่นๆคือบ่แต่พ้นแล้วได้รถมอเตอร์ไซค์ขี่ได้รถเครื่อง
อืม
ได้รถไถนาก็ประเทศไทยเดะ
อืม
หาเงินแต่งเมียคืออ้ายว่าได้อยู่ไทยได้อยู่ไทยเงินแต่งเมียนี่ก็เอาอยู่ไทยคือกัน
อืม อืม แม่น
คันบ่มีประเทศไทยนี่ก็บ่มีเมียนำหมู่เดะ
อืม
อันนี้ชีวิตของบ่แต่พ้นก็ก็เป็นแนวนั้นแหละ
ก็แม่นๆๆคือ อ้ายก็คือกันเพราะว่าพ่อแม่นี่ก็ยากทุกข์ยากจนเนาะ
คือ น้องก็เห็นแหละอ้ายก็เว้าว่าอิหยังก็ ตอนนั้นที่โทรหาอ้ายนะ อยู่บ้านอ้ายมีควายจักโตนะอ้ายซื้อไว้ตอนนี้สี่โตแล้วบ่
สี่โต สี่
แบบว่าวิธีออมเงินหั้นนะ
เดี๋ยวเงิน
ซื้อควายมาแล้วเลี้ยงบัดนี้มันก็สิออกลูกแต่ละปีแต่ละปีบัดนี้ควายตัวหนึ่งบ่ได้ถูกๆเดะบ้านเราเดี๋ยวนี้เดะ
ประมาณสองหมื่น สองหมื่นปลาย
ก็นั่นแหละแบบว่าสี่โตนี่ก็เหยียบแสนกว่าแล้วเดะ
คือชีวิตอ้ายนี่นะอ้ายก็คิดว่า อายุประมาณห้าสิบหกสิบก็บ่มีไผจ้างแล้วอยู่ประเทศไทย
โอ
บ่มีไผจ้างแล้วคืออยู่ลาวเราก็คันสิไปเฮ็ดงานก็มันก็เมื่อยแล้วห้าสิบหกสิบเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเลี้ยงไว้เนาะเรามีเงินเราเก็บเงินอยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องซื้อไว้
้ โดย
ให้พี่ให้น้องเลี้ยงเราก็แบ่งกัน
โดย
อืมถามว่าถ้าขายได้บ่เอ้ยน้องคือขายขายหยังคือบ่ต้นบ่อยากขายนะ คือเราเก็บไว้บัดมื้อหนึ่งเราเจ็บเราปวด หรือว่าเราเป็นเข้าโรงโรงพยาบาลเราก็ยังมีแบบว่า
อืม
ทรัพย์สินของเราวัวควายเราก็ขายอย่างนี้นะสมมุติว่าเราบ่มีเงินแต่เรามีควายอยู่เราไปยืมเงินคนอื่นได้เพราะว่าเรามีควายอยู่
มีมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนาะ
เออถ้าว่าสมมุติว่าเราบ่มีหยังไปยืมเงินคนอื่นคนอื่นให้บ่บ่ให้
บ่ให้บ่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเดะ
อืม
แม่น
แม่น
ก็สิเอาในไสคืนว่าแนมเห็นโอ้มายืมเงินมันมีหยังยัง
มีหยังแน่ฮะ
ยังมีควายยังมีดิน
มียังมีควายเด้
เออ
อยู่อ่า
ก็ยังว่าเออถ้าบ่ให้ก็ต้องเอาตัวนี้คืนได้เนาะ
อืม อันนี้คือคืออ้ายเนาะสมมุติว่าบ่มีเงินก็ยืมเงินยืมเงินเงินชาวบ้านนะสองหมื่นเนาะเขาก็ให้อ้ายแล้วเพราะว่ามีควายอยู่เด้
โอ
อืม
อืม้นี่แหละคือหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ก็คือแบบว่าบ่ญ้อนเมืองไทยเนาะให้กันเนาะ
ได้ควายก็ญ้อนเมืองไทยได้คือพ่อแม่นี่เพิ่นบ่ได้มีควายให้แต่กี้เพิ่นมีควายหลายอยู่แต่ว่า คือตั้งแต่บ่ต้นยังน้อยเพิ่นมีวัวควายหลายเด้อยู่ในเรือนแต่ว่าข้าวน้ำอึดเพิ่นก็เลยขายไปขายไปขายไปสุดท้ายแล้วก็บ่มีหยังเลยไปแบ่งให้ลูกหั้นนะ
โอ้ขาย ขายขายซื้อข้าวให้ลูกกินนะ
แม่น
เลี้ยงลูกลูกจักคนนะครอบครัวไอ้ต้นนะลืมถาม
เก้าคน
เก้าคือกันเอ้าทางนั้นก็เก้าทางนี้ก็เก้า
อ้าว
เก้า
เมียก็เก่า
เออเก้านี่เก้า
เอาเชื่อก็คือกันแท้ มันเป็นความบังเอิญหรือว่าพรหมลิขิต
อ้าวก็นั่นแหละ เห็นบ่ใส่แน่น
เออ
เจ้าเกิดวันหยังเฮ้ย เจ้าเกิดวันหยังนะวันศุกร์อันนี้ก็วันศุกร์ได้
โอ้ปั่นแต่งมาหากันอีหลีเนาะ
อ้าว ปั่นแต่งนี่ใส่แน่นเลยเด้นี่นี่ถือกับเพลงพ่นนั่นเด้
สายแนนปั่นแต่ง
<laughs> พ่นเจริญชัย
เออ
เออเนาะพี่น้องเนาะ
อืมคือคือ แบบคือบ่ต้นแต่ยังน้อยบ่ต้นแบบว่าเออพ่อแม่เฮาคือทุกข์แท้พ่อแม่เฮาคือจนแท้งัวควายก็บ่มีให้ที่ก็บ่มีให้หั้นนะ
โดยโดย โดย
อันนี้คือบ่ได้ให้พ่อแม่นะแต่ว่าเป็นหยังคือคือบ่มีคือคนอื่นคือน้อยใจหั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วมาหาเงินในประเทศไทยคือแม่เฒ่าบ่ต้องซื้อนะลูกที่อะคือบ่ต้นอยากซื้อบ่ต้นอยากได้บ่ต้นหาเงินได้บ่ต้นอยากซื้ออะ
โดย อยากซื้อเก็บไว้เนาะอนาคตอนาคตข้างหน้ามันอาจจะที่ทางตอนนั้นมันจะ
อยากซื้อเก็บไว้ แม่น ถ้าว่าเฮามีมีมีที่มีหยังแล้วมันก็สบายใจอันนั้นที่ของเฮาอันนี้ที่ของเฮาอันนี้นาของเฮา
ต่อยอดได้ อืม
คือบ่ต้นนี่แหละคือความสุขของบ่ต้นนะ
ก็คือแบบพาวเก็บพาวกำพาวโฮมซะ
แม่น
เว้าง่ายๆก็เหือแรงเรามันก็เริ่มเริ่มน้อยถอยลงเนาะ
แม่น
แบบนี้พื้นฐานชีวิตหรือว่าต้นทุนเราแบบว่าบ่มีหยังเด้
อืม
ก็ต้องใช้เหือใช้แรงหาเงินบัดนี้ถ้าเหือแรงเราเบิดเด้ไผสิไปจ้างเราแม่นบ่
เพื่ออนาคตเราเนาะ
คือเฮาเฮาต้องเบิ่งเฮาต้องเบิ่งว่าคือหลายๆคนนะแบบว่าบางคนก็มาทำงานประเทศไทยก็ลิ้นกินเนาะเป็นรุ่นใหญ่หั้นนะ
โอ้มี มีมีมีอันที่ว่าคลิปช่วงหนึ่งที่ว่า <laughs> เพิ่นเว้าว่ามาเฮ็ดงานแล้วพ่อแม่ส่งเงินมาให้ที่อ้ายเพิ่นเว้า
คือคือรุ่นใหญ่นะคือคือคือรุ่นใหญ่แบบรุ่นรุ่นรุ่นมาก่อนเฮานี่นะ
โดย
มาประเทศไทยเนี่ยมีแต่ลิ้นมีแต่กินบัดสุดท้ายเมื่อบ้านแล้วบ่มีเงิน
ๆโอ้
อืม
บ่มีเงินแล้วก็บัดเจ็บบัดป่วยแล้วก็เอ้ยน้องไปอยากเบิ่งได้เฮาบ่มีอิหยัง
มัน โอ้ที่
เพราะฉะนั้นแล้วอ้ายอ้ายเอาเอาตรงนั้นแหละมาเป็นบทเรียน
โอ้คือคือเอามาสอนตัวเอง
อืม เอามาสอนตัวเองว่า
เป็นเป็นครูเนาะ
เออแบบว่าทรัพย์สินหรือว่าเงินทองเฮาต้องเก็บไว้เพื่อมื้อหนึ่งสมมุติว่าเฮาเจ็บเฮาป่วยเอ้ยน้องก็เบิ่งเฮาถ้าว่าเฮามี
โอ้ โดยๆโอ้
ถ้าว่าเอ้ยน้องถ้าว่าเฮาบ่มีเอ้ยน้องแม้กระทั่งลูกหลานเขาก็มาเบิ่งอยู่ สองสาม วัน
โอ้
อืม
แนวนั้นเนาะก็คือแบบว่าไอ้ต้นนี่เลาเว้าดีเลยเป็นแนวทางแบบว่าคนลาวเราอะนะแบบมาเฮ็ดงานในไทยแบบว่าอย่าลืมตัวเองอะนะแบบว่าอยากให้เก็บเงินเก็บคำเนาะก็คือเห็นคลิปที่เลาเว้าตอนนั้นเลาว่าคนบ้านเลาหั้นเท่าใดก็ห้าคนมาเมืองไทยเพราะว่าสิขายหยังเกาะ
แม่น แม่น ขายงัวฝากมาให้ขายงัวขายควายฝากมาให้
มาให้ลูกอยู่เมืองไทย
แม่น
ลูกบ่เคยฝากเงินให้จักเทื่อ
คือบ่เคยฝากสู้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่พ่อโทรมาถามแต่ก่อนใช้ใช้เบอร์โทรเด้
อืม โอ้ๆๆ
จะคันว่าบ่มีเงินกูสิขายงัวได้ฝากไปให้สู้อีกแล้วว่า
อืม ที่เห็นอ้ายเว้ามื้อนั้นแล้วก็เว้าเรื่องถึงแบบว่ามีคนหนึ่งที่บอกว่ามาเมืองไทยแล้วบ่มีเงินแล้วก็ให้พ่อให้แม่ส่งเงินจากลาวมาให้โอ
ถามว่ามีบ่อัน้คนที่มาประเทศไทยแล้วบ่มีเงินเมื่อบ้านมีคือคนบ้านอ้ายก็มีคือมาเฮ็ดงานแบกน้ำแข็งเขาเว้ายีนี่ก็เฒ่าแก่จ่ายวันละสามร้อยมันกินสี่ร้อยอะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งทำงานแค่สามวันน่ะ
โอ้นั่นน่ะมันบ่มีความรับผิดชอบอีกต่างหากเดะอ้าย
กินหลาย กินหลายแบบว่า
กินหลายกินหลายเกินค่าแรงเนาะ
คือบ่ต้นไปอั่นตลาดอย่าเก่งบ่ต้นต้องหมดร้อยหนึ่งอะตอนแรงอะไปตลาดกับเมียร้อยหนึ่งมันละสองร้อย สามร้อยกับข้าวนี่หิ้วเป็นพวงย่างเลาะตลาด
อืม
เห็นหยังซื้อฮะ
ซื้อฮะ
โอ้
มันบอกว่ากินให้อิ่มยังมีแฮงเฮ็ดงานแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงานสามวันน่ะ
โอ้
บ่มีแบบนั้น
ก็คือคือ
คือตอนแรกโทรมาหาบ่าวต้นเนาะบ่มีเงินค่ารถมาบ่มีเงินค่าแท็กซี่มาเอ้าบ่าวต้นคิดว่าเป็นหยังเอื้อยน้องเขาคือบ่เห็นช่วยมันทั้งที่เอื้อยน้องบ่าวต้นก็อยากฮ้ายแล้วเป็นหยังคือบ่ช่วยเอื้อยน้องน้องชายตัวเองนะสายเลือดตัวเองเป็นหยังคือบ่ช่วยที่จริงเขาเบื่อแล้ว
โอ้เอื้อมระอา
เอื้อมระอาแล้ว
บ่ง่าย
เมื่อยแล้วเนาะคันเว้าครับพี่น้องเมื่อย
เออเขาเมื่อยช่วยเหลือ
ๆสุด
แล้ว
แล้วบัดสุดท้ายน่ะ
นำนำสุด
เมื่อย
เออ
แล้วนำ
นำสุดแล้วก็ปล่อย
เออ
เออ
ว่าง
ปล่อย
<laughs> แล้วแต่
บ่ต้นเห็นแบบนั้นตอนแรกก็มาหาบ่ต้นบ่ต้นก็สิออกให้นะค่าแท็กซี่บ่ต้นก็ให้ยืมนะค่าแท็กซี่ผมมาเฮ็ดงานอยู่นี่เด้
อีต้นนะ
อืม
บัดนี้ก็เห็นขี้พื้นแล้วก็โอ้โตขี้คร้านนี้สมพอโตยังบ่มีว่ะ
โอ้ความจริงปรากฏนะ
อือ ความจริงปรากฏแล้วว่าบัดสิยืมเงินอ้ายบัดนี้อ้ายก็บ่ให้ยืมเด้โตขี้คร้านว่ะ
เออ บ่ได้คือไอ้ต้นนี่เป็นแนวทางที่ดีเด้เราว่าแบบว่าคือเราเว้าหั้นแหละแบบใช้เกินโตมันก็เห็นในสังคมในในในหมู่พวกก็เห็นบางเทื่อ
อืม
บางเทื่อเนาะเงินเฮ็ดงานวันละสี่ร้อยซะอ้ายกินกาแฟแก้วหกสิบบาทจั่งซี้
อืม
มันมันมันเกินกำลังเราหั้นน่ะค่ากับข้าวอีกเดะค่าหั้นค่านี้อีกเดะแบบว่า
คือ คือกับข้าวนี่เนาะถ้าว่าอยู่เป็นครอบครัวบ่าวต้นน่ะแบบว่าอยากแนะนำให้ซื้อมาเฮ็ดกินเอง
อืม
อืม
ซื้อมาเฮ็ดกินเองนะ
ซื้อมาใช้ตัวไว้ดีกว่าเนาะ
อย่าอย่าไปคิดว่าโอ้ยกะเพราห้าสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งหั้นนะ
โดยๆ
ห้าสิบบาทหนึ่งกินสามมื้อสามคาบเท่าได้ร้อยห้าสิบแหละ
โอ้
สมมุติเฮ็ดงานร้อยเฮ็ดงานนั่นสี่ร้อยเนาะกินร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบค่าห้องอีกเด้บาดนี้
ค่าห้องเนาะค่าน้ำค่าไฟอีกเนาะ
เออ บางคนคิดว่าเอ้ยสิบบาทยี่สิบบาทซื้อไปเถอะสิบบาทยี่สิบบาทเงินสี่ร้อยนะหักออกสิบบาทยี่สิบบาทมันก็เหลือน้อย
โอ้ โอ
เข้าใจบ่
้โดยๆๆๆก็คือแบบว่าอยากให้ประหยัดเนาะว่าง่ายๆคือคือแบบว่าเราเว้าเว้าดีเดะให้อยากให้ประหยัดก็คือคือข้อยเห็นนั่นแหละแบบว่าเงินวันสามสี่ร้อยกินกาแฟแก้วห้าหกสิบบาทบางเทื่อบ่มีเงินแบบซี้หวยสิออกสิบ่มีเงินก็ไปเซ็นเอาลอตเตอรี่ก็มีนะ
อืม แม่นก็อยากให้ประหยัด อืม
แบบว่าไปคาดหวังกับสิ่งที่แบบอันนั้นนะอ้ายแบบว่าบ่บ่ตั้งใจทำมาหากินแล้วเก็บเงินบ่อดออมซี้นะ
คือ
อยู่หลายปีเดะน้องก็เห็นเดะบางคนก็เห็นกันอยู่เป็นสิบปีแต่บ่มีหยังอะ
บ่ได้อ้ายบ่ได้ใจขาดโลด
อืม
ใจขาดโลด
แบบว่าแบบว่าคือไอ้ต้นนี่เลามีเป้าหมายในชีวิตแล้วเลาก็เฮ็ด
คือว่าเดือนหนึ่งนี่คือบ่มีเงินเก็บนี่ใจจะขาดโลดฮ้ายเมียโลดเดะ
โอ
อืม้
อยากฮ้ายฮอดเมียพู้นเดะแบบว่าใจ
จ่มให้เมียก็เป็นอีกเนาะ
เป็นเพราะว่าคือคือสิ่งที่เราจ่มให้เมียเราอยากอยากให้มีอยากให้เราเมียเราสบายในมื้อห้น้าหั้นนะ
โอ โอ้ก็คือมื้อนี้ยอมลำบากยอมอดก่อน
อือ ถามว่าเจ้างามตอนนี้เจ้าก็กับเจ้างามตลอดไปเจ้าสิเอาตัวใด
โอ้
คือคนที่มีเงินนี่เขาสิงามตลอด
แม่นๆๆๆโดยๆ
แก่เฒ่าเขาก็สิมีออร่า อือกับงามตอนนี้แบบว่าซื้อเสื้อผ้ากินหรูๆแต่งโตแต่
กินหรูอยู่แพงเนาะเพิ่นว่า
บัดเฒ่าแล้วเจ้าแบบเจ้าบ่มีเงินหั้นนะ
โดยๆๆโดยๆโอ
เออราศีเจ้าก็สิตกแบบเจ้าเป็นราศีคนคนจนว่าง่ายซะ
้
อืม
ก็
นี่แหละถามมึงแบบนี้แหละ
ก็ขอบใจไอ้ต้นหลายๆมื้อนี้น้องก็นั่งเฮิงก็ปวดขาแหละแบบว่าหลายๆเรื่องราวเนาะเห็นเพิ่นไปซื้อที่พี่น้องก็เลยมาแซวๆเพิ่น
อืม อยากได้เนาะอยากได้ที่คือบ่ต้นมัก
โอ้เว้าแต่คนก็อยากได้ใฝ่ฝันได้เกิดมานี่ก็มีความฝันอยากได้ที่เป็นชื่อของเจ้าของว่าเต้ยพลเป็นเจ้าของที่มี
อยากได้
อืม
ความฝันคือกันนะ
อันนี้คือบ่ต้นตั้งเป้านะบ่ต้นอยากได้ที่นาบัดนี้
โอ้เป้าสูงขึ้นอีกเดะนี่
บ่ต้น บ่ต้นอยาก ปลุกเถียงนาบ้านภาษาบ้านเฮาตุกปลุกเถียงนานะ
เถียงนา
คือแบบมื้อใดที่แบบว่ากลับไปอยู่บ้านแล้วปลุกเถียงนาแล้วก็
แก่เฒ่าเนาะแฮงหมด
เฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่แล้วก็ผูกงัวผูกควายใส่ไร่ใส่นา
เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเนาะ
เจาะน้ำเจาะหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เจาะน้ำเจาะหนังตื่นมื้อเช้ามาแหละเฮาปล่อยงัวปล่อยควายเกลือเป็ดเกลือไก่
ฟังเสียงไก่ขันเนาะบัดนี้
นี่แหละความสุข
โอ้แม่นความเพิ่นใด
อืมถือว่าบ่ต้นมาอยู่มาอยู่ในเมืองหลวงก็ ปรับสภาพเขาเมืองหลวงนะถ้าอยู่บ้านนอกก็ได้หมดบ่ต้นฮะ
อืม โอ้แต่แต่ใจลึกๆนี่อยากอยู่แบบนั้น
แม่นบัดมื้อหนึ่งเราต้องการความสงบ
โอ้
อืมความสงบ
โอเคอ้ายมื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆที่มาสอนน้องสอนนุ่งหรือว่าให้ความรู้นะ
แม่น
เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเตพลก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กำลังใจที่เขาเบิ่งคลิปเตพลก็ขอบคุณหลายๆที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องสวัสดีครับสบายดีได้เด้อสบายดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ